สังเกตไหมว่าเวลาเราทำเป็นแปลงขนาดเล็กแล้วเนี่ยอาจารย์จะใช้เฉพาะเครื่องใส่ปุ๋ยค่า pH จะไม่มี เพราะอาจารย์คิดอย่างนี้ต้องเข้าใจเรื่องเหล่านี้ก่อนว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ไม่ค่อยพูดเรื่องค่า pH วะ เพราะอาจารย์เชื่อลึกๆว่ามันอยู่ในน้ำประปา และมันปลูกอยู่ในเมือง แต่ในกรณีที่คุณปลูกล้านต้นคุณปลูกในเมืองไม่ได้ เมื่อที่อยู่ในเมืองเนี่ยเป็นหลายสิบไร่เนี่ย มันไม่มีโอกาสอยู่ในเมือง10 ไร่ไม่มีเพราะฉะนั้น10 ไร่ก็อยู่ตามชนบท นะคุณต้องใช้น้ำบาดาลน้ำอะไรต่างๆไอ้ตรงนั้นแหละ นั่นนะไอ้ตรงนั้นมันต้องปรับค่าละนะปรับค่าแล้วแต่อาจารย์แนะนำนิดหนึ่งนะ แนะนำนิดหนึ่งนะ หลายคนเนี่ย เพื่อนนี่คือวิศวกรไงตัวอาจารย์เป็นวิศวกรไงหลายคนเนี่ยเวลาจะไปทำแปลงตอนนั้นทำเรื่องกัญชา โอ้โหไปทำงานอยู่บนภูเขา เอาน้ำไปเช็คเอาน้ำบาดาลไปเช็คอะไรต่างๆโอ้โหค่า EC เนี่ยนะครับค่า EC อยู่ในน้ำเนี่ยขนาดเรายังไม่ได้เติมนะโอ้โหค่า EC แม่งเต็มไปหมดเลยเยอะมากอะไรเงี้ยถูกไหม เสร็จแล้วก็ค่า pH ก็โอ้โหแตกต่างมาก เขาต้องซื้ออุปกรณ์นะเครื่องกรองน้ำ แม่งราคาเป็นแสนเนี่ยกรองน้ำเพื่อจะมาใช้อยู่ในไร่ อาจารย์ฟังดูแล้วอาจารย์ก็ไม่ค่อยพูดนะเพราะนักวิชาการเกษตรเขาคิดกัน เขามีตังค์ไม่เป็นไรวิศวกรไม่ค่อยมีตังค์ อาจารย์บ่อยก็พูดอย่างนั้นเสร็จเพื่ออาจารย์ ไอ้หากูไม่ร่วมสังหาการ พอเห็นเขาพูดอย่างนั้นอาจารย์สักพักหนึ่งอาจารย์ก็เดี๋ยวผมไปเนี่ยกูกลับบ้านเลยดีกว่าไม่เอาละ ไม่อยากคุยกับแม่งละ พวกแม่งรวยเกินไป รวยแล้วโง่อะ <laughs> เพราะนั้นพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บแม่งซื้อเครื่องอะไรพวกนี้มาเสร็จปุ๊บนะเครื่องตรงนี้พอเราซื้อมาเครื่องมันอยู่กับเรามาตลอดชีวิตนึกมา เสร็จแล้วก็มันต้องกรองน้ำก็แล้วอู้สารพัดเลย นะแล้วหลายคนถามเฮ้ยอาจารย์ แล้วสมมติว่าผมไปอยู่ไอ้ไม่ได้อยู่ในเมืองผมไปอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยอยู่ในภูเขาเนี่ย อาจารย์ว่าเราต้องทำไง ผมง่ายนิดเดียว มันจะไปยากอะไร นะ สมมุติเราต้องคิดอย่างนี้ก่อนนะเราคิดอย่างนี้ก่อนว่า ไอ้เครื่องเนี่ยราคา 2-3 แสนบาท ถ้าเราไม่มีตังค์ ไอ้ 2-3 แสนบาทเนี่ยแม่งเยอะมาก ต้อง 2-3 แสนบาทหรอกแม่งแค่ 10,000 กว่าบาทเนี่ย ถ้าไม่มีตังค์อ่ะ แม่งโคตรเยอะ เห็นไหมชาวบ้านที่เขากู้เงินกัน10,000 กว่าบาทเนี่ยติดหนี้กันเป็น10 ปีอ่ะ10,000 กว่าบาทเองแม่งหนี้ขึ้นมาเป็นแสน มันเยอะมากไง ถ้าไม่มีตังค์อ่ะ10,000 กว่าบาทก็เยอะ โอเคไหมแต่ถ้ามีตังค์นะคุณมีตังค์เป็น100 ล้านเนี่ย10,000 กว่าบาทเนี่ยมันขี้ไปติ๋วอ่ะ ดังนั้นวิธีการสมมติว่าเราเข้าใจเรื่องเหล่านี้แล้ววิศวกรอย่างอาจารย์ก็คิดอย่างเนี้ย ดังนั้นวิธีการทำก็คือว่า อย่าเพิ่งไปซื้อเครื่องนี้ก่อนถามว่าเครื่องนี้ดีไหมดีแต่อย่าเพิ่งทำก่อนมึงอย่าเพิ่งก่อนมึงยังเพิ่งเริ่มต้นปลูกอะไรยังไม่ทันปลูกเลยแม่งโดนไป 2-3 แสนละ ไม่ต้อง เอาไม่ต้องแล้วเราจะหาน้ำไงเอาก็ง่ายนิดเดียวไปซื้อน้ำประปานี่ในเมืองสิ ถามว่าน้ำประปาในเมืองรถคันนึงเท่าไหร่ ไม่เกิน 1,000 2,000 น่ะก็เต็มแท้งแล้วเอาแท้งวิ่งมาเสร็จแล้วเติมไปแล้วระบบน้ำของเรามันประหยัดน้ำมากมันน้ำไม่ไปไหนไง น้ำไม่ไปไหนมันอยู่อย่างนั้นแหละ นะมันอยู่อย่างนั้นนี่คือการทำการปลูกพืชที่ประหยัดน้ำมากที่สุดในโลกอิสราเอลมันก็เลยคิดเรื่องเหล่านี้ แต่คนไทยไม่โง่ชิบเป๋งเลยไอ้นักวิชาการเกษตรก็ไม่รู้อยู่ยังไงไอ้พวกรัฐบาลอะไรก็ไม่รู้อยู่ไง นะ นี่คือวิธีการประหยัดน้ำมากที่สุดเพราะนั้นเข้าไปจัดการ นะเข้าไปจัดการ เรื่องน้ำพอจัดการเรื่องน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถปลูกพืชได้ไม่ต้องมัวมานั่ง โอ้ค่า EC เท่าไหร่ก็ธรรมดาเลย เราเหมือนกับมีน้ำปกติน้ำดีๆเลยฟุบ ใช้ พอเราสมมติว่าเราทำเสร็จแล้วผลผลิตเราดีอะไรต่างๆได้ผลดีเรามีเงินเพิ่มขึ้นเป็น10 ล้าน เราจะไปซื้อไอ้เครื่อง 2-3 แสนเนี่ยสบายมากแม่กูมี10 ล้านมึงจะเอาสัก 4-5 เครื่องไหมเดี๋ยวกูเช่า